มีใครโตมาเคยโดนผู้ใหญ่สอนไหมครับว่าให้ทำงานบริษัทใหญ่ๆสวัสดิการดีๆเงินเดือนมั่นคงไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เข้าบริษัทใหญ่ได้ก็สบายแล้วอยู่ไปยาวๆอยู่กับเขานานๆตั้งใจขยันทำงานถ้าเกิดผมบอกว่าพวกเขาโกหกเนี่ยผมคงโดนสักคนในคอมเมนต์ด่าแน่นอนแต่ลองคิดดูดีๆนะบริษัทเนี่ยเขาให้เงินเดือนที่แน่นอนกับคุณได้จริงๆแต่มันมีความเป็นจริงอยู่ 2-3 ข้อครับที่คุณต้องรู้ 1 คือบริษัทเขาไม่ได้ต้องการคุณขนาดนั้น 2 บริษัทเขามั่นคงจริงแหละเกิดอะไรขึ้นมาเขาไม่ล้มหรอกบริษัทเขาใหญ่มากแต่ 3 ครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเขาจะไม่ไล่คุณออกถ้ามันเกิดวิกฤตต่อให้บริษัทไม่ล้มแต่เขาต้องปลดพนักงานเนี่ยคนที่ได้อยู่ต่อคือคนตำแหน่งใหญ่ๆนู่นพนักงานทั่วไปเนี่ยไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองครับคำว่ามั่นคงที่แท้จริงอ่ะมันคือ3อย่างนี้ 1 คือเงินในบัญชีของคุณ 2 ทักษะที่คุณมีในตัว 3 จำนวนคนที่รู้ว่าคุณมีทักษะนั้นเงินเก็บเนี่ยจะช่วยให้คุณอยู่รอดได้ในสถานการณ์ต่างๆและถ้าคุณเก่งด้วยนำเสนอตัวเองเป็นด้วยออกจากงานมาดีไม่ดีครับมีงานใหม่รองรับอยู่แล้วเลยทันทีหรือคุณจะไปหาอะไรทำของตัวเองยังได้เลยทำธุรกิจทำฟรีแลนซ์ยังได้เลยถ้าคุณเจ๋งพอเพราะฉะนั้นไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตคุณได้หรอกครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทมหาชนหรือแม้กระทั่งรัฐบาลไม่ว่ายังไงเก็บเงินสม่ำเสมอและ make sure ว่าคุณนำเสนอตัวเองอยู่ตลอดเพราะเนี่ยแหละครับคือความมั่นคงที่แท้จริง